สวัสดีค่ะ มื้อนี้พามาเบิ่งต้นยางอายุหกเดือนนะคะ จ้ะ เราซื้อต้นพันธุ์ ซื้อต้นพันธุ์มาจากไอ้ในอินเทอร์เน็ตจ้า อันนี้ต้นยางที่ปลูกในสวนอายุหกเดือน ต้นก็ประมาณนี้นะคะ รู้สึกว่าจะใหญ่เร็วกว่าต้นดู่นะคะ อันนี้ต้นดู่ปลูกได้ปีหนึ่งแล้วจ้ะ ต้นยางเราจะใหญ่เร็วกว่า เราจะปลูกห่างกันประมาณเมตรกว่านะจ๊ะ เขาก็ใหญ่ตามปกติของเขานะคะ บ่มีปัญหาอิหยังนะคะ มีเพื่อนๆหลายคนถามว่าปลูกต้นยางจั่งใดคือใหญ่ นี่จ้า เวลาเราปลูกถ้าปลูกหน้าฝนนี่เราบ่ต้องเฮ็ดอิหยังเลยนะคะ บ่ต้องตัดหญ้าบ่ต้องอิหยังปล่อยไว้ให้หญ้าเป็นพี่เลี้ยงของเขาจ้า อันนี้คือเคล็ดลับ มีพี่คนหนึ่งโทรมาถามว่าพี่คือปลูกต้นยางบ่ใหญ่จักเทื่อว่าซั้น เคล็ดลับของอ้ายก็คือเราจะบ่ตัดหญ้า จะปล่อยให้เขาเป็นพี่เลี้ยงจนกว่าต้นยางเราจะใหญ่ซะก่อน แล้วเราจั่งมาตัดหญ้าให้เขานะคะ ถ้าตัดแล้วเราก็เอาปกโคนเขาไว้แบบนี้จ้ะ ต้นยางนี่มีเชื้อเห็ดนะคะ เวลาเราปลูกถ้าเราปลูกหน้าแล้ง มันจะปลูกยากแหน่จักหน่อย แต่ว่าเราก็บ่ต้องก่นหลุมกว้างนะคะ ปลูกหน้าแล้งหรือหน้าฝนบ่ต้องก่นหลุมกว้าง เอาแค่หลุมถุงเขานะคะ เราก็กรอกน้ำเข้าไป กรอกน้ำเข้าไปให้มันเต็มหลุมจนว่ามันอิ่มโต ถ้าปลูกหน้าแล้งนะคะ ถ้าปลูกหน้าฝนบ่ต้องเฮ็ดหยังขุดหลุมพอหลมถุงแล้วก็พอเลยนะคะ แต่ถ้าปลูกหน้าแล้งเติมน้ำเข้าไปให้มันเต็มหลุมก่อนจักสองสามครั้งให้มันอิ่มโตก่อน แล้วเราจั่งเอาต้นยางเราลงนะคะ ก่อนเอาต้นยางลงบ่ต้องรดน้ำในถุงนั่นนะคะ เพราะว่ามันจะเฮ็ดให้น้ำมัน ไอ้ถุงดินที่อยู่ในถุงนะคะมันแตก บ่ต้องรดน้ำนะคะ เราเอามาลงเลยนะคะ และอ่า แล้วก็ถ้าปลูกหน้าแล้งนี่ ถ้ารดน้ำได้จักอาทิตย์ละเทื่อนี่ ต้นยางเรามีโอกาสรอดถึงแปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ ที่ปลูกมานี่ก็บ่ตายนะ อันนี้ อันนี้เพิ่งปลูกได้สามสี่เดือนจ้ะ อันนี้ซื้อมาปลูกใหม่แซมใหม่ บ่ตายนะคะเพื่อนๆ จ้า มาพามาชมต้นยางจ้า